สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้เรามาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กันต่อนะคะ คราวที่แล้วหลังจากเรียนจบไปในเรื่องของการจำแนกประเภทสัตว์ ประเภทของพืช ซึ่งก็ได้เกริ่นไปแล้วว่าพืชเนี่ยแบ่งเป็นสองชนิด คือพืชดอกกับพืชไร้ดอกใช่ไหมคะ วันนี้เรามาเรียนในส่วนของเรื่องของพืชดอกค่ะ พืชดอกหมายถึงว่าในช่วงใดช่วงหนึ่งหรือตลอดช่วงเวลาของมันตั้งแต่งอกออกจากเมล็ดจนถึงต้นมันตายเนี่ยค่ะ มีดอกเป็นส่วนประกอบ เราก็เลยเรียกว่าพืชดอกนะคะ เราไปรู้จักส่วนต่างๆของพืชดอกก่อนค่ะ ส่วนต่างๆของพืชดอกนั้นถ้าพูดถึงโครงสร้างของมันก็จะมีส่วนประกอบสำคัญที่สี่ส่วนนะคะ คือ หนึ่ง มีรากอยู่ใต้ดินถูกไหมคะ สอง มีลำต้น สาม มีใบ และ สี่ มีดอก รากลำต้นใบและดอก สี่โครงสร้างนี้นะคะ เป็นส่วนที่สำคัญ นักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่า สี่โครงสร้างนี้ค่ะ มีหน้าที่หลักอะไรบ้าง ในบทนี้เราจะได้เรียนกันค่ะว่าแต่ละโครงสร้างมีอะไรบ้างและมีหน้าที่สำคัญยังไง จึงจะทำให้ต้นไม้อย่างเช่นต้นอันนี้ต้นกุหลาบถูกไหมคะ จึงจะทำให้ต้นกุหลาบเนี่ยสามารถผลิดอกออกมาได้เป็นจำนวนมากดอกโตสวยงามนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปเรียนในเนื้อหาของวันนี้นักเรียนต้องไปทำงานหน้าที่ หกสิบหก ในหนังสือแบบฝึกหัดหนึ่งหน้าก่อนนะคะ เนื่องจากมันเป็นแบบสำรวจความรู้ก่อนเรียน นักเรียนก็เปิดหนังสือแบบฝึกหัดไปหน้าที่ ห้าสิบหก แล้วลองเปิดดูซิว่า เอ่อ ทำดูซิว่าแต่ละโครงสร้างเนี่ยมีหน้าที่อะไร อันนี้เป็นโครงสร้างที่เรียกว่าอะไรดอกใช่ไหมคะ ทำหน้าที่อะไร อันนี้ลูกศรชี้ไปที่ใบ เราก็เขียนว่าใบ ทำหน้าที่อะไร สี่ส่วน นี่คือการทบทวนความรู้จากที่เคยมีมีมา และข้อสองถามนักเรียนว่าอาหารที่พืชสร้างขึ้นคืออะไร อาหารที่พืชสร้างขึ้นคืออะไรนะคะ ต่อไปพอทำแบบสำรวจความรู้ก่อนเรียนเสร็จวันนี้เราไปเรียนกันเลยค่ะในเรื่องของหน้าที่และส่วนต่างๆของพืชดอก จากที่เราเคยเรียนมาในบทที่แล้วนะคะ พืชนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่มันมีคุณสมบัติก็คือไม่สามารถเคลื่อนที่ได้อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นถูกไหมคะแต่มันมีลักษณะพิเศษตรงที่พืชสามารถสร้างอาหารเองได้ มันต่างจากสัตว์ตรงที่สัตว์เนี่ยจะต้องกินสิ่งอื่นเป็นอาหาร แต่พืชนั้นสามารถสร้างอาหารได้เอง เคลื่อนที่ไม่ได้แต่ว่าสร้างอาหารได้เองก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปไหนถูกไหมคะ สามารถเจริญเติบโตอยู่ณตรงนั้นเลย โดยโครงสร้างต่างๆของพืชเนี่ยค่ะ มันทำหน้าที่สัมพันธ์กัน ทำหน้าที่ซึ่งดูแลซึ่งกันและกัน จนทำให้พืชสามารถเจริญเติบโตได้ โครงสร้างที่สำคัญมีราก ลำต้น ใบ และก็ดอก โดยรากมีหน้าที่ยึดลำต้นและดูดน้ำ ถูกไหมคะ ดูดน้ำซึ่งอยู่ในดิน แล้วก็ยึดลำต้นไม่ให้ ล้ม ลำต้นก็ทำหน้าที่ชูกิ่ง ชูก้าน ชูใบ ทำหน้าที่ลำเลียงอาหารจากรากขึ้นสู่ใบ ดอกมีหน้าที่สืบพันธุ์ ใบมีหน้าที่ในการสร้างอาหารโดยการสังเคราะห์ด้วยแสง เคยสงสัยไหมคะว่า พืชใช้รากใบและดอกทำหน้าที่เหล่านี้ยังไงเพื่อการดำรงชีวิต รู้แค่ว่าใบสร้างอาหาร รากดูดน้ำ ลำต้นชูกิ่งก้านใบ จริงๆเวลาที่มันทำงาน เวลาที่มันสร้างอาหารเนี่ย มันมีกระบวนการต่างๆในการ สร้างอาหารหรือดำรงชีวิตของมัน มีหลายอย่างนะคะ ครูพานักเรียนไปรู้จักพืชชนิดหนึ่ง พืชชนิดนี้เรียกว่ากาบหอยแครง อ่า นักเรียนก็ดูได้นะคะ มันมีลักษณะคล้ายหอยแครงจริงๆเลย คือมีสองฝาถูกไหมคะ และสามารถปิดกันได้ เรียกว่ากาบหอยแครง ถ้าเราดูดีๆ กาบหอยแครงเนี่ย ลำต้นหรือใบของมัน ส่วนที่เป็นลำต้นและส่วนที่เป็นใบเนี่ย ก็มีโครงสร้างที่เป็นสีเขียวพืชอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันมีสีเขียวบริเวณนั้นของมันจะสามารถสร้างอาหารและสังเคราะห์อาหารได้ แสดงว่ากาบหอยแครงเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ สร้างอาหารเองได้ค่ะ แต่นักเรียนดูนะคะ มันชอบไปงอกในบริเวณที่เป็นก้อนหิน ไปงอกในบริเวณที่เป็นเอ่อหน้าผา ไปงอกในบริเวณที่อาหารไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นกาบหอยแครงมันชอบไปงอกในบริเวณที่ธาตุอาหารหรือสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตเจริญเติบโตของมันเนี่ยค่ะ ไม่สมบูรณ์ มันก็เลยมีการปรับตัวโดยการนักเรียนดูดิ เอ๊ะ ลูกเขียด ลูกปาด เอ้ย ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เข้าไปทำอะไรที่กาบหอยแครงคะ มันสร้างน้ำหวาน ไว้ล่อแมลง ไว้ล่อสัตว์ตัวเล็กๆ ให้มากินน้ำหวาน แล้วมันก็จะจับสัตว์เหล่านี้ค่ะ กินเป็นอาหารด้วย กาบหอยแครงเนี่ยค่ะ เป็นพืชพิเศษ เขาเรียกว่าเป็นพืชเพชฌฆาต มันสามารถจับแมลงกินเป็นอาหารได้ด้วย ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันสามารถสังเคราะห์แสงสร้างอาหารได้เอง แต่ในสภาวะใดก็แล้วแต่ลูกที่สภาพลำต้นของมันขาดสารอาหาร มันจะสามารถจับแมลงหรือสัตว์ได้กินเข้าไปเพื่อเป็นการเพิ่มธาตุอาหารของมันได้นะคะ นี่แมลงที่มันจับ เอาเรามาลองมาดูว่าเวลามันจับแมลงมันทำยังไง อุ๊ย งับเลยเห็นไหมคะ อ่า กาบหอยแครงมีสองฝา เมื่อแมลงมาเกาะข้างในมันจะงับ อ่า แมลงก็ติดกับเลยค่ะ แล้วมันก็จะย่อยแมลงเหล่านั้นกินเป็นอาหารได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ติดเข้าไปอยู่ในกาบเลย แล้วมันก็มีน้ำย่อย ย่อยแมลง ธาตุอาหารก็จะซึมเข้าไปในใบนี้นะคะ เรียกว่าเป็นพืชเพชฌฆาตเลยทีเดียว นี่คือกาบหอยแครง เป็นพืชที่สร้างอาหารได้และจับแมลงอื่นกินเป็นอาหารนะคะ ตัวอย่าง ต่อไปเมื่อมาถึงตรงนี้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ หกสิบหก ค่ะ มีสองข้อ ข้อที่หนึ่ง ส่วนต่างๆของพืชดอกมีอะไรบ้าง แต่ละส่วนทำหน้าที่อะไร เมื่อกี้อธิบายไปแล้วใช่ไหมคะ ส่วนต่างๆของพืชดอกมีอะไรบ้างคะ รากลำต้นใบดอก รากทำหน้าที่อะไร นี่ลำต้น นี่ใบ นี่ดอก ทำหน้าที่อะไรก็ตอบถูกแล้ว เอาจากส่วนนี้ไปตอบนะคะ ข้อที่สองถามนักเรียนว่า เพราะเหตุใดกาบหอยแครงจึงต้องดักจับแมลง ทั้งๆที่สามารถสร้างอาหารเองได้ เมื่อกี้ครูเฉลยไปแล้วนะคะ ว่าทำไมมันยังต้องจับแมลง ทั้งๆที่มันสามารถสร้างอาหารเองได้ เราก็เขียนคำตอบไปนะคะ สองหน้าแล้วนะ งานของนักเรียน ต่อไปวันนี้เรามาเรียนรู้ในกิจกรรมในหนังสือของนักเรียนค่ะ กิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง รากและลำต้นของพืชทำหน้าที่อะไร จริงๆโครงสร้างของพืชมีสี่ส่วน มีราก มีลำต้น มีใบ และมีดอก เราแบ่งกันเนาะ วันนี้เราเรียนรากกับลำต้น เดี๋ยวคาบหน้าเรามาเรียนโครงสร้างหน้าที่ของดอกและหน้าที่ของใบ โอเคไหมคะ มีสองอย่างมีสี่โครงสร้าง เรียนวันละสองโครงสร้างเนาะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องรากและลำต้นค่ะ รากและลำต้นวันนี้เราจะทำการทดลอง โดยครูจะอธิบายการทดลอง หลังจากที่ครูอธิบายไปแล้ว ถ้านักเรียนมีความสงสัย สามารถทำการทดลองที่บ้านได้เลย เนื่องจากเป็นการทดลองง่ายๆ ในการทดลองนี้เราต้องใช้ต้นไม้ชนิดหนึ่งที่เรียกว่าต้นเทียน เป็นต้นที่หาง่ายที่สุดแล้วนะคะ ที่บ้านนักเรียนส่วนมากก็จะปลูกกัน ใครไม่ปลูกก็ไปขอยืมข้างๆบ้านก็ได้ สา- สาเหตุที่ใช้ต้นเทียนเนื่องจากลำต้นของต้นเทียนเนี่ยค่ะ มีความใส ไม่ได้เป็นสีน้ำตาลนะคะ มีความใสสามารถมองเห็นพื้นที่ข้างใน ใบก็ใส หรือถ้าไม่ใช้ต้นเทียนสามารถใช้ต้นกระสังก็ได้ค่ะ ต้นกระสังนะคะ อ่า เอาต้นเทียนมา อุปกรณ์ต้องใช้ต้นเทียนหนึ่งต้น น้ำสีสีแดงใส่ลงไปให้เข้มๆเลย มีดโกน แว่นขยาย ดินสอสี ภาชนะอะไรก็ได้ที่มีลักษณะเป็นใสๆ แก้วน้ำจานข้าวก็ได้นะคะ หลังจากนั้นวิธีการทดลองทำดังนี้นะคะ ขั้นตอนก็คือหนึ่ง เอาต้นเทียนมาถอนขึ้นมาเลยค่ะลูก ถอนขึ้นมาล้างรากล้างดินให้เรียบร้อย สังเกตรากของมันบันทึกผลเราก็จะได้ว่ารากก็คือโครงสร้างสีขาวๆ มีลักษณะเป็นฝอยๆอยู่ข้างล่างอยู่ใต้ดินถูกไหมคะ หลังจากนั้นให้เราลองคำนวณซิว่าลองพยากรณ์ หรือลองทายซิว่าถ้าครูเอาต้นเทียนพร้อมที่มีรากเนี่ยค่ะ จุ่มลงไปในน้ำสีแดงๆ แช่ไว้สัก สามสิบ นาทีจะเกิดอะไรขึ้น นักเรียนว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะ ตายไหม เหี่ยวไหม เหี่ยวไหมคะ ไม่น่าจะเหี่ยวเนาะ อ่า ไม่น่าจะเหี่ยว เราลองมาดูการทดลองเขาบอกว่า การทดลองบอกว่า พอเราเอาต้นเทียนพร้อมด้วยรากแช่ไปในน้ำสีเป็นเวลา สามสิบ นาที สังเกตหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นก็แช่ต่อไปในน้ำสีแดงอีก สามสิบ นาที พอแช่ครบ หนึ่ง ชั่วโมง เอาต้นเทียนมาตัดตามขวางและตัดตามยาว เพื่อที่จะดูข้างในว่าภายในของต้นเทียนนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไร อธิบายผลกับเพื่อนๆ หรือเอ่อผู้ปกครองที่ทำการทดลองด้วยกันนะคะ ซึ่งในการตัดตามขวางก็คือเอาต้นเทียนมาตัดตามขวาง พอตัดปุ๊บก็จะได้ต้นเทียนเป็นทรงกลมๆแบบนี้ ตัดยิ่งบางยิ่งดีแล้วนะคะ แล้วก็ใช้แว่นขยายส่องก็จะเห็น เอ่อ ท่อกลมๆกลมๆอยู่ภายในต้นเทียน ตัดตามยาว ตัดแบบนี้นะคะ ตัดตามยาว ก็จะได้ต้นเทียนตามยาว หั่นตามยาวของลำต้นนะคะ <coughs> พอสังเกตการตัดตามขวางตัดตามยาวแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราหลังจากที่เอาต้นเทียนไปแช่ลงในน้ำสีโดยให้รากอยู่ในน้ำสีแบบนี้นะคะ เราก็มาสังเกตลำต้นหลังจากที่แช่ไปจนครบหนึ่งชั่วโมง พอแช่ครบหนึ่งชั่วโมงเราก็มาดูที่ลำต้น เอ๊ะ เราเห็นเส้นสีแดงๆอยู่ภายในลำต้น สีแดงๆจริงๆแล้วมันคืออะไรลูก มันคือน้ำสีถูกไหมคะ แสดงว่าตอนนี้น้ำสีเนี่ยได้แพร่เข้าไป คือได้แพร่เข้าไปอยู่ภายในลำต้นแล้ว โดยโครงสร้างของรากถูกไหมคะ รากได้ดูดน้ำสีขึ้นไป ดูดแล้วส่งเข้าไปภายในลำต้น พอส่งเนี่ยลำต้นก็จะค่อยๆลำเลียงน้ำจากรากไปที่ใบ ระหว่างที่กำลังลำเลียงเราก็จะเห็นสีแดงๆที่ลำต้น เพราะว่าภายในลำต้นเนี่ยมีท่อเล็กๆๆๆๆๆสำหรับการลำเลียงอยู่ เราก็จะเห็นต้นเทียนเป็นต้นสีแดงๆแบบนี้ ยิ่งถ้าแช่นานๆไปอีกเป็น สองชั่วโมง สามชั่วโมง ก็จะเห็นสีแดงๆเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ อ้าว เมื่อผ่านไป น้ำสีแดงๆขึ้นไปถึงที่ใบ อ่า พอขึ้นไปถึงใบเราก็จะเห็นว่า ปกติต้นเทียนเนี่ยก้านใบไม่ได้เป็นสีแดงแบบนี้ แต่ตอนนี้เราเห็นเป็นสีแดงเพราะน้ำสีเนี่ยได้ลำเลียงมาถึงใบแล้ว เราก็จะเห็นต้นเทียนออกเป็นสีแดงๆตามก้านใบแบบนี้นะคะ แสดงว่ารากดูดน้ำสีส่งมาที่ลำต้นและลำต้นก็ส่งมาที่ใบนั่นเองค่ะ ใบก็จะใช้น้ำนี่แหละค่ะในการสร้างอาหารปรุงอาหาร สรุปง่ายๆเลยก็คือหลังจากที่เรียนเรื่องการทดลองของเอ่อการดูดน้ำของรากและลำต้น สรุปว่ารากมีหน้าที่ในการดูดน้ำและแร่ธาตุซึ่งอยู่ในดินจริงๆใช่ไหมคะ แล้วก็ลำเลียงขึ้นไปยังลำต้น ส่วนลำต้นมีหน้าที่ลำเลียงน้ำและธาตุอาหารจากราก ส่งไปยังส่วนต่างๆของพืช ส่งไปที่ยอด ส่งไปที่ใบ ส่งไปที่ดอกด้วยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เรียนจบแล้วนะคะ ในเรื่องของหน้าที่ของรากและหน้าที่ของลำต้น งานของนักเรียนอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ เจ็ดสิบ ถึงหน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ด แบบฝึกหัด เก้า ข้อ ทำทุกข้อเลยนะคะ ยกตัวอย่างให้ สอง ข้อดีไหม ข้อหนึ่ง ลักษณะภายนอกของรากและลำต้นของต้นเทียนเหมือนหรือแตกต่างกัน อ่า เอาต้นเทียนมาดู ดูรากและดูลำต้นเหมือนหรือแตกต่างกันคะ แตกต่างกัน ลำต้นเป็นโครงสร้างแข็งๆ มีขนาดใหญ่ สีเขียวใช่ไหมคะ แต่รากเนี่ยเป็นเส้นฝอยๆ สีขาวอยู่ใต้ดิน เป็นรากฝอยๆ เต็มไปหมดนะคะ ข้อสอง เมื่อแช่ต้นเทียนในน้ำสีแดง การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเหมือนหรือแตกต่างจากก่อนแช่ต้นเทียน เหมือนหรือแตกต่างคะ เมื่อกี้เราบอกว่า โอ้ ถ้าแช่ไม่น่าจะตายเนาะ ไม่น่าจะเหี่ยวเนาะ ซึ่งเหี่ยวไหมคะ ไม่เหี่ยว เราก็ตอบเลยค่ะว่าไม่แตกต่างกัน เพราะ เมื่อแช่ต้นเทียนในน้ำสีแดง ต้นเทียนไม่เหี่ยวและน้ำสีแดงก็แพร่เข้าไปภายในลำต้นด้วย ข้อสาม ต้นเทียนมีการเปลี่ยนแปลงแตกต่างกันอย่างไร เมื่อแช่ในน้ำสีแดง สามสิบ นาทีและ หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาทีแรก น้ำสีแดงแพร่เข้าไปภายในลำต้นถูกไหมคะ สามสิบ นาทีหลังจากนั้นก็คือเป็นเวลารวมแล้วก็ หนึ่ง ชั่วโมง น้ำสีแดงแพร่ไปถึงใบของต้นเทียน คือลำต้นจะแดงขึ้นเมื่อ หนึ่ง ชั่วโมงก็จะแดงมากกว่า เอ่อ เห็นเส้นสีแดงได้ชัดเจนกว่าแช่ สามสิบ นาทีนั่นเอง น้ำและสีแดงเปรียบเทียบได้กับอะไรลูก น้ำและสีแดงจริงๆ รากมันต้องอยู่ใต้ดินถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นน้ำและสีแดงก็เปรียบเทียบได้กับน้ำและธาตุอาหารที่อยู่ในดินนั่นเอง อุ้ยครูเผลอเฉลยไปสี่ข้อแล้วนะคะ นักเรียนทำเองห้าข้อนะ โอเคไหมคะ หลังจากนี้อันนี้เก้า เก้าข้อ เก้าคะแนน สรุปแล้ววันนี้เรามีงานทั้งหมดสี่หน้านะคะ เป็นแบบทดสอบความรู้ก่อนเรียน เป็นแบบสำรวจเรื่องกาบหอยแครงว่าทำไมกาบหอยแครงจะต้องย่อยแมลง แล้วก็เป็นแบบฝึกหัดจากการทำกิจกรรมเรื่องของการแช่ต้นเทียนในน้ำสี ซึ่งอยู่ในหน้าที่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด สี่หน้านะคะ ครูทบทวนให้ ให้นักเรียนทำให้ครบด้วย วันนี้ครูก็ขอจบการสอนวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องหน้าที่ต่างๆของพืชดอกนะคะ ไว้เพียงเท่านี้ นักเรียนตั้งใจทำงานส่งครูให้ตรงเวลาด้วยนะคะ จะเห็นว่าครูเนี่ยตรวจคืนนักเรียนไป ใครที่ส่งไม่ตรงเวลาครูก็หักคะแนนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่อยากโดนหักคะแนนเราก็รักษาเวลา คะแนนทุกคะแนนก็มีค่าสำหรับนักเรียนทั้งนั้นเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ